บรรยากาศงานไหลเรือไฟที่นครพนมปีนี้คึกคัก ซึ่งพรุ่งนี้คาดว่าประชาชนนับแสน จะเดินทางมาเพื่อเฝ้าชมการไหลเรือไฟยักษ์โบราณในค่ำคืนวันออกพรรษา ทำให้หลายพื้นที่ ทั้งที่เป็นโรงแรมที่พัก จุดจอดรถบริเวณต่างๆ ถูกจับจองเต็มพื้นที่ ปีนี้จังหวัดนครพนมได้เตรียมเส้นทางและจุดจอดรถหลักใหญ่ๆ สอง จุด คือพื้นที่ถนนมหาสิทธิโชค ยาวไปจนถึงท้ายเมือง และอีกหนึ่งจุดคือลานพื้นที่ว่างเปล่าของโรบินสัน มีบริการรถฟรีกว่า สี่สิบ คัน ครอบคลุมทุกจุดจอดรถหลัก ประกอบด้วยรถสองแถว รถมินิบัส และรถราง ให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และพิเศษวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขยายเวลาเริ่มตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาชมขบวนเรือไฟอย่างเต็มที่นอกจากนี้ยังบูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่น ตำรวจภูธรเมืองนครพนม แขวงทางหลวง สำนักงานขนส่ง เทศบาลเมืองนครพนม และคณาจารย์ทีมนักวิจัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม พัฒนาเว็บแอปที่มีชื่อว่า เรือไฟ .com เพื่อบริการนักท่องเที่ยว ตรวจสอบเส้นทาง รวมถึงการจราจรในงานไหลเรือไฟ โดยเว็บแอปนี้สามารถแนะนำเส้นทางไปยังจุดจอดรถ แสดงสถานะที่จอดรถเต็มหรือว่างแบบเรียลไทม์ ตรวจสอบพิกัดของรถรับส่งที่วิ่งบริการ และการแสดงข้อมูลเส้นทางเดินรถ และจุดบริการฉุกเฉิน พร้อมหมายเลขหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งรถบริการทุกคันมีการติดตั้ง จี พี เอส เพื่อติดตามตำแหน่งได้ตลอดเวลา ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานในปีนี้ได้เป็นอย่างดีครับ